ต้นมะขามต้นนี้ครับ พี่น้องเบิ่งความสูงมันครับ เหลียวขึ้นไปครับ โอ้นครับผึ้งครับ ฮังบ่ใหญ่ครับ สูงโคตรๆเลยนะครับเนี่ย ผมว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรอย่างแน่นอนนะครับ สูงคัก สูง สูง อุบาทอุเบียเอ้า แม่นฟุกเลยพี่น้อง อ้าวฟุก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 แท้ๆเมื่อย มาใกล้แล้วพี่น้อง ดีเดี๋ยวมันเป็นน้ำนะครับ ผึ้งก็ พูดนะครับ อยู่ใกล้แค่เอี้ยมแล้วพี่น้อง นั่นนะครับกลางจอนะ เฮ้ยมีอย่างให้ผมบ่เนาะ <laughs> ตอนนี้มานำเพิ่งอีกสายหนึ่งนะพี่น้อง พานต้นก็มาแล้วนะครับพูด ยืนเท่อยู่ถึงหน้าผาพูดนะครับ โอ้อยากให้อะไรครับ ผึ้งใหม่ ถ้าใครจำได้นะครับหางบักใหญ่นะครับ ผมจกเอาแต่ตรงกลาง ดูครับพี่น้อง ถึกซอยไปแล้วครับ โอ้ผู้ใดมาเอาวะ บ่รู้ว่าเขานำหอยผมมาหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้พี่น้อง บ่ได้อะไรเลยมื้อนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับก็มื้อนี้มาตามผึ้งคือเก่านะครับแต่มาคนเดียวนะครับพานต้นเพื่อนไปปลูกอ้อยนะครับพอดีว่า ขี่รถมาทางพูนะครับมาเห็นต้นผูนะครับก็เลยนำมานะครับ ขี่รถมาเรื่อยๆนะครับเลาะมาต้นมะขามต้นนี้ครับ พี่น้องเบิ่งความสูงมันครับ เหลียวขึ้นไปครับ โอ้นครับผึ้งครับ ฮังบ่ใหญ่ครับสูงโคตรๆเลยนะครับเนี่ย ผมว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรอย่างแน่นอนนะครับ สูงคักสูง สูงอุบาทอุเบีย ผึ้งอยู่สูงหังกับบ่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวกล้องใหญ่ซูมให้เบิ่งนะครับ ก็ เป็นผึ้งหลวงที่ทรงหนาๆนะครับ มันอาจจะเป็นผึ้งแก่แดงจึงขึงบ่มีอะไรก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าจะเป็นผึ้งใหม่ ที่หัวแต่มาเกาะนะครับเพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้สร้างหังเนาะมันก็ยังบ่ย้อยแต่อันนี้มันหนาผมบ่เห็นคอนนะครับเอากล้องส่องทางไกลส่องเบิ่งก็บ่เห็นนะอยู่ทางใต้มันนะครับน่าจะแก่นะครับ ก็บ่ขึ้นดีกว่านะครับเพราะมันสูงโพดนะครับพี่น้อง <laughs> ที่นะขึ้นไปมันอาจจะบ่คุ้มถ้าบ่ได้อะไรเลยนะครับ ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยชวนพานต้นมาขึ้น ช่วงกลางเดือนมีนาหรืออะไรอย่างที่นะครับมันน่าจะมีน้ำนะครับช่วงนั้นนะครับเพราะว่าดอกไม้ใหญ่มันน่าจะออกหลายเฮาก็ปล่อยไว้ก่อนน่าจะบ่มีคนเห็นนะครับ เลาะมาบักไก่พี่น้องโอ้หัวแต่มาพอมิ้มห้างหนึ่ง ตรงนี้กับฮังน้อยๆเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะมีน้ำบ่ เดี๋ยวตัดลงมาดูครับ ถ้าบ่มีหยังก็สิบ่เอาเด้อพี่น้อง ตัดแล้วก็ดึงลงมาได้บ่วะเดี๋ยวลองเบิ่งครับ หวังว่าสิมีหัวน้ำเนาะ <laughs> ถ้าได้ฮังนี้ไปก็มีฮังอื่นได้พร้อมมีหัวน้ำก็คือสิโอเคอยู่เดี๋ยวลนมันตัดลงมาเบิ่งก่อนพี่น้อง เขย่าเบิ่งแล้วพี่น้องว่าสิตัดนะครับ บ่ตัดแล้วบ่มีน้ำเลยครับโอ้ ตอดพร้อมไหม <laughs> ลุมกล้องเลย พูดนะ ไปดีกว่านะครับบ่เอานะ บ่มีอะไรเลยฮังก็ เพิ่งเริ่มเฮ็ด <laughs> ไป ขี่รถล้อมาอีกบักไกลเด้อพี่น้องมาพอ ต้นไม้มีดอกนะครับ ผมรู้ว่าดอกอะไรด้วยครับ มีตัวอยู่บลายเป็นได้ครับ เห็นแวบๆคืออย่างนี้เพิ่งบินลงไปช่องนั้นนะครับ บ่แน่ใจว่าเพิ่งหรือเปล่านะพี่น้อง แต่มันบินแวบๆลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปเบิ่งกันเผื่อฟุกนะครับ <laughs> หามั่วนะครับ แมงอะไรกันนำนะครับเพราะว่าผมเป็นพานนะครับพี่น้อง <sighs> ช่วงนี้ไปใส่มาใส่นะครับถ้าเกิดเดินทางต่างถิ่นก็อย่าลืมใส่แมสด้วยพี่น้องเจลล้างมือกับพกนะครับเพราะว่า สถานการณ์โควิดนี่มัน มันเงียบๆนะครับแต่ว่ามันติดนะครับ ทางบ้านผมก็ต้องป้องกันนะครับเป็นห่วงลูกนะครับ ไป ไปทางใดก็ระวังตัวกันให้ดีนะครับพี่น้องครับเป็นห่วงนะครับไปไปเบิ่งกันเฮาสิฟุกบ่ ขี่รถมาใต้ต้นมันนะครับผมเห็นแวบๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง นี่นี่มั่วแท้ๆเด้อครับ ด้วยความสัตย์จริงเลย <laughs> เดี๋ยวมุนเข้าป่า ฟุกเดี๋ยวแม่เนาะพี่น้อง ถ้าฟุกนี่แม่นจังบุญว่ะเอาคือเป็นคลองน้ำเลยปะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว เป็นคลองน้ำครับพี่น้อง ฟุกเดี๋ยวแม่ ฟุกเดี๋ยวแม่ ข้ามได้ปะเนี่ย มีมิ้มบ่ เอ้า แม่นฟุกเลยพี่น้อง อ้าวฟุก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 แท้ๆโอ้ หังบ่ใหญ่หรอกครับ เอออยู่ฝั่งนี้พร้อมเออโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ฟุกแท้ๆพี่น้อง ฟุกแท้ๆ ไปตรงไหนไปเนี่ย เดี๋ยวด้วยครับ โอ้ มดแดงด้วยเนี่ย ไปจุดที่มันเห็นรังผึ้งก่อนนะครับ ขี้ต้มขี้ต้ม อึ๊บ เสร็จล่ะ มาจุดที่เห็นรังผึ้งท่านวะ โอ้พี่น้องบ่เห็นจ้อยเดี๋ยวกล้องใหญ่ซูมให้เบิ่งนะครับ มานี่ยิ่งบ่เห็นใหญ่เลย กะ ต้นอะไรบ่รู้ รังน้อยๆ แต่ถือว่าฟุกนะครับก็ หวังว่ามันสีขาวอากลากนะครับ <laughs> เพราะว่า ถ้าเกิด เพราะว่ามันน่าจะบ่มีน้ำอย่างแน่นอนนะพี่น้องครับหายากเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันเลยครับ ฟุก <laughs> หามุมเอากล้องใหญ่ซูมเอาบ่ได้นะพี่น้อง เป็นน้ำเบิดเลยนะครับ มันสอนอยู่ถึงพุ่นนะครับผึ้งนะครับโอ้โหนะ เป็นคุมบักใหญ่เลยนะครับ ได้ถางกันยกใหญ่แน่นอนนะครับ แทงใดก็เอานะครับ ก็หังน้อยๆนะครับหวังว่าจะขาวอากลากเด้อพี่น้อง ผมรู้ว่าลักมาอยู่โดนไปเลยถ้าข้ามไปฝั่งพุ้นอาจจะเห็นสัตว์อยู่นะครับแต่ว่า มันมีทางข้ามไหมพี่น้อง เฮ็ดจังไดวะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันรถเนาะ <laughs> จัดไป โอ้ขาวเด้อเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยว ถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะด้วยครับเดี๋ยวต้องขึ้นทอยนะครับ ผมกระดืบขึ้นบ่ได้ <laughs> บ่รู้ว่าสิขาวอากลากบ่ใครสนใจทอยก็คือเก่าเด้อครับลุงทาซานปลาแดกนะครับพิมพ์ใน Facebook เลยทาซานปลาแดกหรือว่าอยากไปติดตาม YouTube เพื่อนก็ อ่า กินเกสรป่านะครับลุงนูนะครับ แกเป็นพรานผึ้งเฒ่านะครับ มากประสบการณ์ทอยทอยลูกละยี่สิบบาทนะครับถือถือมากๆเลย บอกว่าตามมาจากหนุ่มบ้านโคกอาจจะได้ลดได้แถมก็ได้นะครับ แต่ก็บ่ต้องลดแล้วแหละครับเพราะว่าถือสุดแล้วไปพี่น้อง เจอกันข้างบนนะครับเดี๋ยวถ่ายเป็นระยะระยะตกทอยกัน อ๋อลืมพานต้นกับโทรมาเราสีนำมาท่านวะครับเดี๋ยวคอยบึงสีมาเทียบบ่ <laughs> ปลูกไว้เลี้ยวเลี้ยวสั้นวะไป ตอกถอยขึ้นมาได้เขิงทางนะพี่น้องเมื่อยขนาด โอ้ เห็นบ่ครับ ต้องทางขึ้นไปนาตึ๊บเลย ผึ้งก็อยู่พูนครับพูดนะ ยังบ่เห็นทางเลยจากสิมีหยังบ่ ไปลุยต่อ อ่า ผมว่าสิขาวอากลากเด้อพี่น้อง ขาวอากลาก เมื่อย มาใกล้แล้วพี่น้อง ดีเดี๋ยวมันเป็นน้ำนะครับ ผึ้งก็ พูดนะครับ เออเมื่อย เดี๋ยวเบิ่งกันที่เป็นแบบใด <laughs> โอ้ พูดนะครับหนาตึ๊บเลยไหมเจาะป่องขึ้นไปก่อน อยู่ใกล้แค่เอี้ยมแล้วพี่น้อง นั่นนะครับกลางจอนะ เฮ้ยมีอย่างให้ผมบ่เนาะ <laughs> เมื่อยครับ พูดอะหนาตึ๊บเลยไหมขึ้นไปอ่ะ จุดครบแล้ว เมื่อยครับ เดี๋ยวเบิ่งกัน เอาควันใส่มันก่อนด้วยพี่น้อง โอ้ท่าทางสิเป็นการมาไล่ผึ้งแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วผมอ่ะ เออ <laughs> มีแต่หังกระดาษครับ เออ ไปดีกว่าพี่น้อง เซ็งครับอยู่บนเนาะลุ้นเอาเนาะไปเริ่มตอดแล้วด้วยครับไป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 โกโกโก ไปที่อื่นดีกว่า ลงต้นมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไปต่อนะครับ เอ่อถ้าเพิ่งอยู่นี่อาจจะเป็นการมา ถางทางไม่ให้เพื่อนมาเอานะครับ <laughs> โอ้ เซ็งหลายครับพี่น้องไปเอาไปหาทางอื่นต่อพานต้นก็ว่ามาแล้วสั้นวะ เดี๋ยวไปดูกันสิฟุกอีกบ่โอ้ยเซ็งเลยครับ เมื่อยฟรี เบิ่งมันทรงหนาๆ คิดว่าสิแก่พุ่นเหรอครับบัดเด้มีแต่หางกระดาษไหม ยังบ่ทันได้ใส่ตัวไป พี่น้อง <sighs> อันนี้มานำเพิ่งอีกสายหนึ่งนะพี่น้อง พานต้นก็มาแล้วนะครับพูน ยืนเท่อยู่ถึงหน้าผาพุ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิตายแล้ว ขึ้นเขามามีดอกพูอยู่นั่นนะครับ เหมือนเพิ่งมันไปทางนี้นะครับส่องอยู่ทางพุ้นบ่เห็นนะครับ ก็เลยต้องขึ้นมานี่ เดี๋ยวลุ้นกัน สิได้สแต็กบ่ อ่า ยังบ่ได้อะไรเลยครับพี่น้องครับน่าจะใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เมื่อย ถ้าบ่ได้เพิ่งเดี๋ยวไปมุ่นมิ้มกันต่อนะครับ ไปตีนก็ยังเจ็บอยู่ โก นำมาจนพอแล้วพี่น้อง โอ้อยากให้อะไรครับ เพิ่งใหม่ หังน้อยๆ อยากห้องไห้เด้อ เซ็งจัดเลย นับมือสายรถครับ ไปพี่น้องไปกินข้าวเนาะบ่ายแล้ว ก็จะได้ไป ลุยกันต่อครับยังบ่ได้อะไรเลยมื้อนี้ พอผึ้งสามลังแล้ว บ่ายสองเลยนะพี่น้องก็ เลาะมากับพันต้นเรื่อยๆนะครับก็มาเพาะ ดอกผูอยู่พุ้นนะครับขุมพุ้นนะครับ ส่องดูเหมือนจะ บิน เทเล่เทเล่เทเล่ลงไปนี่นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่างใดก่อนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์สั้นวะ
อยู่นี่แหละ
เพิ่นส่องแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งว่าจะเป็นผึ้งแบบใดนะครับ เอ่อผมกับพานต้นพอช่วงนี้แค่บ่บ่อ่อนกับแก่แบบบ่มีอะไรไปเลยนะพี่น้อง
ถ้าบ่เกียก็อยู่ในสวนเขาซะแล้วพี่น้อง
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับฮังนี้สิได้บ่ยังบ่ได้อะไรติดกระตาเลยนะครับ พอเพิ่งสามฮังแล้ว เซ็งไป ขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปเลย ตอนนี้ลงมาแล้วด้วยครับ ผมพันต้นชี้นิ้วบอกขึ้นจากตรงนี้ มิม อ๋อเขานำผึ้งมาพอมาฮอดคือกลายเป็นมิม อ๋อ อ๋อ มันบินออกจาก ส้นใด ห่วย นำผึ้งมากลายเป็นมิมสิ เออเออ ฮะ <laughs> มันอยู่กับขอนไม้นี่ตี เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เคยมิมอ่ะ ห้างใหญ่บ่ เอาเอา ไม่ยังล่ะ มีน้ำบ่ เฮ้ยห้างมันอ่ะ
นี่ มีน้ำบ่อยป่ะ
โอ้มิมใหม่แล้วน่ะ
นี่หัวน้ำอุ้มอุ้ม นี่น้ำมันสด
บ่มีพี่น้องบ่มีน้ำ เดี๋ยวหาเพิ่งก่อนครับ
เอาเพิ่มมาสักหน่อยนะบินมัน แต่แล้วแรปแต่แล้วแรป
เดี๋ยว หาก่อนพี่น้อง ไปพี่น้องเพิ่งบ่ได้อยู่ในนี้ด้วยครับผ่านต้นเห็นมิมหน่อยครับ เพิ่งข้ามไปพูดครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าสิอยู่แบบใดสิได้บ่สิเข้าได้บ่เป็นสวนเขาบ่น่าจะเป็น ภูต่ำๆนะครับถ้าดูบ่ผิดไปหาทางเข้า ขอจากรังมือนี้ แล้วครับพี่น้อง นำมา เป็นวัด วัดวัดวัด
แม่นบ่
แมนครับตรงนี้แหละ
อยู่ในนี่น่ะ
อยู่ในนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
<laughs>
<laughs> โอ้ตาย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 ไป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  บ่ได้อีกแล้วครับผึ้งวัด พาพันต้นมาเบิ่งผึ้งนะครับที่ผมตัดทิ้งไว้ ถ้าใครจำได้นะครับหางบักใหญ่นะครับ ผมจกเอาแต่ตรงกลาง ดูครับพี่น้อง ถึกซอยไปแล้วครับ โอ้ผู้ใดมาเอาวะ บ่รู้ว่าเขานำหอยผมมาหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้พี่น้อง บ่ได้อะไรเลยมื้อนี้ เห็นเพิ่งไว้เขาก็มาเอาไปจ้อนนะครับ เซ็งว่ะ ไปพี่น้องบ่ได้ยังกะ กลับบ้านเลยนะครับมื้ออื่น ค่อยว่ากันใหม่เนาะ เฮ็ดจังไดได้มันบ่หมานเนาะครับ อย่างใดก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ขอโทษหลายๆบ่ได้มีการ เอ่อเอาผึ้งให้เบิ่งแบบงามๆเลยนะครับ ขอโทษเด้อครับพี่น้องลาไปก่อนนะครับ กบ